โอเคเรามาอยู่กันที่ไหนล่ะครับเนี่ยทำไมภาพมันเป็นสีขาวดำอย่างนี้เนี่ยโอ้ยมองอะไรไม่ค่อยออกเลยแฮะค่อนข้างที่จะดูยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ผมขอวิ่งตามเพื่อนไปก่อนละกันนะ มองอะไรไม่ชัดเลยภาพสีขาวดำเนี่ย เซ็งชะมัดเลยตอนนี้ก็ parkour obby ไปเรื่อยๆเอ้ยไอ้สัญลักษณ์แดงๆนั่นมันอะไรอ่ะอืม ผมว่า ผมลองไปเหยียบดูดีกว่ามันคืออะไรวะอ๋อช่วยเพื่อนนะครับ ใช่สัญลักษณ์สีแดงช่วยเพื่อนนะ มีเพื่อนวิ่งตามผมมาด้วยนะครับคนหนึ่งผมช่วยเพื่อนไว้ว่ะผมโคตรคนดีเลย <laughs> คนดีดีเกินอืมโอเคเพื่อนกดปุ่มไปแล้วนะฮะ ใช่ผมไม่ได้กดปุ่มเลยอ่ะปุ่มมันพอกดแล้วมันจะมีทางเพิ่มขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครกดปุ่มทางจะไม่เปิดนะฮะ มันจะไม่มีทางใหม่เปิดเกิดขึ้นใช่อันนี้ไงผมไปกดไม่ทันอีกแล้วผมอยากจะกดให้ทันบ้างจังเลยอ่ะ เฮ้ยเซ็งชะมัด นะฮะ เพราะว่าถ้าเรากดได้เราน่าจะได้เอ่อ ได้เงินเพิ่มไหมผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมกดไม่เคยทันเลยเพื่อนเราเก่งเกินนะฮะอืม ไปไปต่อผมเริ่มหลงทางแล้วเนี่ยเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ยโอเคเจอละ <laughs> บ่นหาเพื่อนปุ๊บก็เจอเพื่อนเลยอ่ะนี่แหละอ๋อเส้นชัยเส้นชัยแล้วเหรอโอเคชนะเฉยไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ วิ่งตามเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ ช่วยชีวิตคนไว้หนึ่งคนนะฮะอืม โอเคด่านต่อไป มานะผมขอกดอ้าวกดไม่ทันครับเซ็งชะมัด เฮ้ย ขอกดบ้างได้ไหมเพื่อน ทำไมพวกนาย parkour obby เก่งกันจังเลยเนี่ย เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้มีแต่คนเก่งๆนะครับ เออมีแต่แบบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการ parkour obby ทั้งนั้นเลยผมเองก็เก่งนะแต่ผมไปไม่ทันพวกเขาจริงๆว่ะ เขาเก่งกว่าผมเขาไปไวมากเลยอะ เฮ้ย แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ ผมแบบจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะคือแบบว่าถ้าเกิดว่าทั้งเซิร์ฟเวอร์มีผมเก่งคนเดียวผมคงต้องกดปุ่มคนเดียวแล้วผมก็จะนอยแล้วผมก็จะบ่นว่าเฮ้ยทำไมไม่กดปุ่มกันวะอะไรเงี้ยเอออ้าวในระหว่างที่บ่น เราก็ชนะเฉย <laughs> ชนะอีกแล้วทำไม map ด่านนี้โคตรง่ายนะฮะอืม แต่ด่านสีขาวยากอยู่นะด่านขาวดำเมื่อกี้ที่เราเล่นตอนแรกอืม ใช่ เอาล่ะด่านต่อไปคืออะไรเนี่ยโอ้ยมีเสียงตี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 ด้วยขอกดหน่อยขอกดหน่อยไม่ทัน <laughs> เว้ยปุ่มนี้ปุ่มนี้ผมว่าผมทันแน่ผมได้กดผมได้กดเออกดอุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมวอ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 เหมือนจะโดนทีเดียวไม่ตายนะครับแต่เลือดลดอยู่นะ ใช่เมื่อกี้มันมีหลอดเลือดขึ้นด้วยนะฮะตอนเวลาที่จมน้ำอ่ะเอออุ้ยบทจะได้กดก็ได้กดหลายปุ่มเลยนะฮะกดไปสองปุ่มเลย โคตรดือโคตรดือ ใช่ผมอยากมีประโยชน์บ้าง <laughs> ตอนนั้นมีสัญลักษณ์สีแดงอีกแล้วมีคนให้ช่วยอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเครอแป๊บหนึ่งนะ I'm on my way นะจ๊ะ โอเค ช่วยได้แล้วหนึ่งคน อ่าฮะไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยผมไม่รู้นะฮะผมตามเพื่อนไปแล้วกันจริงๆมันจะมีลูกศรบอกอยู่เว้ยว่าให้ไปทางไหนบ้างแต่ว่าลูกศรมันเป็นทางตรงไงมันไม่อ้อมนะฮะบางครั้งทางที่ลูกศรมันชี้ไปมันก็ไม่ใช่ทางที่เราควรจะไปนะครับ เออเพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะไปก็ต้องดูซ้ายดูขวานิดนึง เออหืม แมปนี้เป็นแมปที่ก็ ถ้าเล่นกับคนเก่งๆอ่ะมันจะง่ายมากเลยเพราะเราก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเล่นแบบว่าในห้องที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนเก่งหรือว่าถ้าเล่นคนเดียวนี่บอกเลยว่ายากมากเพราะว่า เราจะต้องปกกดเราจะต้องไปกดปุ่มแค่คนเดียวนะครับเราต้องแบบพยายามทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเนาะมันก็จะยากอืม ใช่โอเค ชนะผ่านอีกแล้วจ้า วิด่านต่อไปอะไรลาวาเหรอคนโหวตลาวากันนะฮะ โอเค ลาวาสามดาวว่ะเมื่อกี้ ว้าว สามจุดสาม ดาวน่าจะน่าจะยากนะเนี่ย สามจุดสาม ดาวนะฮะ อืมกดปุ่มกดปุ่มกดไม่ถึงสงสัยต้องสไลด์สไลด์โอเคสไลด์เข้ามาแล้วตัวนั้นอ๋ออ่าเพื่อนกดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เซ็งชะมัด ตอนกดได้นี่กด ทีเดียวสองปุ่มติดต่อกันเลยแต่พอกดไม่ได้ก็ไม่ได้กดเลยนะฮะอืม ขอกดบ้างดิเพื่อนสักด่านละกดใช่กดกดละด่านด่านละกดเออนี่กดได้แล้วเว้ย สบายแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย ผมชักงงนะฮะโอเคน่าจะเป็นทาง ทางนี้ละมั้งทางเมื่อกี้เห็นปะมันมีเพื่อนกระโดดกระโดดผ่านหน้าผมไปนะฮะ เออ แมปนี้คือแบบว่าถ้าอยู่ห่างจากเพื่อนมากๆเราจะเห็นแค่ชื่อเว้ยมันไม่เห็นทั้งตัวมันไม่ยอม render ตัวให้นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยอุ้ยไต่กำแพงไต่กำแพงอุ้ยเฮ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 ้ยไต่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอ้าไต่ตัวผมไต่ไม่อ้าอ้า เราต้องไปทางไหนทางนี้ทางนี้อ้า ผมแตกตายเรียบร้อย